สวัสดีครับวันนี้จะมาปลูกมะนาวครับแบบบ้านๆครับปลูกแบบ ขี้เกียจขี้เกียจครับปลูกมะนาวแบบขี้เกียจนะครับผมวันนี้ <laughs> ปลูกแบบขี้เกียจต้องมีตองครับไม่ต้องไปเพาะเลย ไอ้ถุงในหลังถุงลุงถุงดำหรอกครับเราอ๋อเห็นแล้วเกิดแล้วเอาอยู่ตรงนี้เลยไม่ให้ไปไหนครับไม่ให้เขาเกิดอยู่นี่เลย ครับไม่มีการย้ายที่ครับไม่มีการย้ายที่ครับนี่คือปลูกธรรมชาติครับปลูกแบบขี้เกียจครับ แต่จะดูว่าจะได้มันจะติดหรือเปล่างวดหน้าครับมาถ่ายคลิปครับ ทำให้ดูก่อนนะครับ ผมนี่คือทีมงานของเราครับวันนี้ ครับ บนคันแท้นี่แหละครับ นี่ครับแถวนี้ครับเพราะว่าน้ำอยู่ในสระใหญ่มีเอาขึ้นมาได้ ตอนหน้านี้ก็ตอนหน้าแล้งเราก็เอาน้ำจากโซลาร์เซลล์ต่อสายมาฉีดได้ครับ วางโครงการครับไปแบบขี้เกียจครับ เอาเป็นเอาทำปลูกแบบขี้เกียจ <laughs> เงี้ย ตายไปในตัวเลย หญ้าตรงนี้ เยอะนัก ครับเราก็ปลูก ไปกินครับปลูกไว้กินไม่ได้ปลูก เหลือกินก็เป็นขายครับผมอันนี้ก็จะปลูกหมดแล้วครับแถวนี้ ครับตรงนี้กำลังทำอยู่ครับ ถ้าจะลงต่ำนะลงต่ำเพราะเราจะเดินบ้างเราจะขี่รถมาทำหน้าแล้งเราก็ต้องนี่มาดูตรงนี้มาทำซุ้มหน้าแล้งก็มาทำซุ้มตรงนี้ เราต้อง โอ้ไส้เดือนเบลอเลย เรียกไปให้ปลากินหน่อยได้ไหมไส้เดือนตัวเมื่อกี้เนี่ย นั่นไส้เดือนตัวเบลอเลยโอ้โหตัวใหญ่จังวะ เรียกให้ไอ้ลูกเขากินหน่อยสิ แล้วไล่กันกินเองอ่ะปลาดุกอ่ะ <laughs> เสียดายเสียดายครับเป็น สมบูรณ์ครับตอนนี้มีไส้เดือนครับเราไม่ได้ใช้สารเคมีครับมันก็เลยดินเราก็มีจับกดไปในกระเจิญไส้เดือนครับ มันก็เลยเป็น ดูดีครับดูดี ครับเราก็ไปโยนไส้เดือนครับให้ปลากินก่อนครับเสียดาย ครับ
ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือน
นี่แหละครับ พรวนดินเยอะๆให้ดินมันซุยเขาเรียกให้ดินซุย แล้วฝนมาเขาจะกางเขาเองแต่ให้มันกว้างๆหน่อยดินมันจะได้ไม่แข็งตัวเร็ว พอมันออกมาอีกทีเราก็มาดูก็มาใส่ปุ๋ยเอา ค่อยๆใส่ปุ๋ยก็ หยิบกำมือหนึ่งพอเขาเป็นวิธี อ้อมอ้อมอ้อม ครับอีกหน่อยนึงให้ดูให้เป็นดินซุยเขาจะได้เกิดง่ายๆ มันต้องลึกๆถ้าลึกเขาลึกถ้าลึกถ้าดินมา น้ำมามันจะแน่นมันจะแน่นเอาวางไว้เอาเม็ดวางเลย เอา3 หรือ 4 เม็ดก็ได้3 ถึง 4 เม็ดก็ได้ครับ มดแดงมดมันก็3-4 เม็ดก็ได้นั่นแหละ ห่างๆกันหน่อยหนึ่งห่างๆกัน มาแหละแค่นั้นแหละครับเอาพอ ให้แค่ไม่ให้มันเวลาฝนมาเขาจะกางเขาเองครับ นี่แหละครับปลูกแบบขี้เกียจครับ เขาอยู่ธรรมชาติขนาดระวังไม่เฉยมันยังเกิดเลยครับเราปลูกให้อย่างดีให้มันรู้ไปสิ ว่าไม่เกิดแล้วเกิดไม่เกิดแล้วจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม <laughs> แล้วกลับมางวดหน้าครับงวดหน้าอันนี้ปลูกก่อนไปกรุงเทพครับตอนนี้ ก่อนไปกรุงเทพก่อนครับเอาอีก นี่ครับ แล้วก็ปลูกฟักทองไปด้วยสัก 2-3 หลุมครับวันหน้ามาดูกันครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล วันหน้าเราก็มาดูอันนี้ปลูกมะนาวเสร็จเราปลูกฟักทองครับตอนนี้ ครับ ครับการทำงานครับผม นี่ครับการทำงาน เป็นคันคูนาหรือคันแทนาอีสานเรียกว่าคันแทนาใหญ่ แค่รถไถดำขึ้นมาครับ เอาตรงนี้แหละตรงนี้ที่มีฝุ่นเยอะนี่แหละเอาตรงนั้นแหละ ถ้ามันเกิดหลายเม็ดเราค่อยย้ายออกไปให้เหลือต้นเดียว ครับ ครับ สาธิตครับ ปลูกแบบขี้เกียจครับแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องไปวิธี ดีการเยอะครับ ตีเสร็จแล้วก็ลงเลยนั่นก็มีปุ๋ยอยู่แล้วนี่ไอ้หญ้าตายก็เป็นปุ๋ยให้ในตัวครับเนี่ยก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติละ เพราะว่าดินเป็นดินดีครับดินที่ผ่านการหมักปุ๋ยธรรมชาติมาแล้วครับผม ก็ต้องรีตองมากครับ ก็ต้องลึกก็เสียวต้องลึกลึกไม่ได้ลึกไม่ได้เอาแบบตื้นๆหน่อยเพราะฝนมามันก็เกิดเขาเองเขาจะแทงรากไปเองพวกนี้ ถ้าลึกปั๊บฝนตกมาท่วมดินท่วมเกิดไม่ได้งอกไม่ได้ตาย ก็เหมือนที่เราทิ้งไว้กินเสร็จแล้วก็ทิ้งนั่นแหละมันก็เกิดของมัน ให้อยู่ลักษณะแบบธรรมชาติ หากันหากันถ้ามันเกิดหลายเม็ดเราจะได้แยกต้นได้ไง เราเผื่อวันถ้ามันเกิด4 เม็ดนี่เราก็แยกเป็น4ต้นได้ จะได้แยกง่ายๆเราต้องเผื่อเอาไว้เผื่อมันว่ามันออกกี่เม็ด เอาไปเอาที่อื่นได้ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ